ไม่ได้เจอกันนาน
ครับผม
แต่ว่าติดตาม
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้มาร่วมประกาศรางวัลครับกับ Nine Entertain Awards ก็รอลุ้นว่าจะเป็นใครผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เรามีลุ้นใครเชียร์ใครหรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้นะเราเป็นคนประกาศรางวัลเราไม่กล้าลุ้นใครเลยลุ้นให้เราไม่อ่านชื่อเขาผิดก็พอแล้วครับ ครับ
เรามาร่วมงานแบบบ่อยมาก ความตื่นเต้นตอนเดินพรมอะไรเงี้ยมันแบบ เปลี่ยนแปลงไปไหมยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าแฟนๆก็ รู้สึกว่าเห็นคนใหม่ๆเห็นคนเก่าๆอะไรเงี้ยตลอดเวลาเลยครับมีทั้งแฟนคนนู้นคนนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเจอกับทุกๆคนอะไรเงี้ยหวังว่าเอ๊ะแฟนของคนนู้นคนนี้ก็จะชื่นชอบเราเหมือนกันแล้วก็แฟนเราจะไปชื่นชอบคนอื่นหรือเปล่า
ต้องเตรียมความกลับบ้านค่ะต้องเตรียมตามกลับบ้านใช่ไหม
คุมประพฤติ <laughs> ครับผม
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวปีนี้มีละครกับทางช่อง3หนึ่งเรื่องครับแสนรักครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องท่าแร่ครับผมน่าจะฉายช่วงประมาณเดือน8นี้ครับทั้ง2โปรเจกต์เลยชนกันอีกแล้ว
คุณก็งานแบบแน่นๆตลอดเนาะ
ครับช่วงที่ผ่านมาก็โชคดีแล้วกันครับมีโอกาสได้งานที่ บทดีครับผมเพราะผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสหลายครั้งอะไรเงี้ย character ค่อนข้างต่างกันแต่ผมมาชอบดวงไม่ดีนิดนึงมันชอบมาชนกันใกล้ๆกันพอดีเราถ่ายงานมาทั้งปีอ่ะสุดท้ายฉายพร้อมกัน2 เดือนจบแล้ว โอ้โห
ถาม
ครับ
งานอย่างเงี้ยพี่มีนยังไงบ้าง พี่มีนเป็นยังไงบ้าง
ของผม คือจริงๆก่อนหน้านี้มันเกิดความเข้าใจผิดเรื่องสัญญากันกับทางช่อง3นิดหน่อย เรื่องระยะเวลาอะไรเงี้ยครับที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราล่าสุดเราเพิ่งเข้าไปคุยแล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเป็น ตรงตามความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับก็จริงๆผมยังทำงานกับทางช่อง3อยู่ก็ยังอยู่
ก็คือต่อเอง
ใช่ใช่ครับ
ระยะเวลามันเท่าไหร่
ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็หลายปีอยู่ครับประมาณหนึ่งเรียกว่าประมาณหนึ่งดีกว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็มีผมคิดว่าคนเข้าใจผิดเพราะว่ามีคนเห็นผมไป ที่ช่องอื่นบ้าง เพราะว่าบางทีเราไปร่วมแจมโปรเจกต์กับที่อื่นบ้างอะไรนะครับแต่จริงๆเราคุยกับทางช่อง3เรียบร้อยแล้วเขาก็ให้โอกาสเราไปลองสนุกกับที่อื่นดูบ้างอะไรเงี้ยได้เป็นเรื่องปกติครับในบางโปรเจกต์ที่มันไม่ได้ทำกับงานทางช่องที่เรามีอยู่
รวมทั้งข่าวลือเขาบอกว่าที่จริงคนที่จะหมดแล้วก็ออกก็คือมีน นิชคุณ
ใช่
อันนี้เราเป็นไงบ้างที่เขาบอกว่าพี่มีหมดแล้วเดี๋ยวจะตามพี่ปีไปแหละอะไรอย่างเงี้ย มีข่าวก็เลยบอกว่า
ครับ
มีชีวิตคนนี้หรือเปล่าคนละมีน
เออ ไม่ใช่มีนพีรวิชญ์คนนี้ครับผมช่องสาม
เออ
ผมไม่กล้าพูดเลยครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามีนพี่ขอโทษไม่รู้ข่าวมาจากพี่หรือเปล่า
ไม่มันมีข่าวออกมาแล้ว
มีคนมาถามพี่ครับว่ามีคน
ทีนึง ใช่
มีคนมาถามพี่ว่ามีนจะหมดสัญญาหรือยังมีนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่มีนนะอีกมีนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เขาเอานี้ไปพูดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นมาจากผมก็ขอโทษนะครับไม่ใช่นะ
เออ เออ
ผมยังอยู่ครับมีนนุ้นก็คุยกันเอานะ
เรางงไหมว่าคนแบบว่าที่มีนไหนมันมีสองมีนอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็จะหมดแล้วก็จะตามอย่างที่มันหมดเข้าไปเหมือนกันปิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นข่าวครับทั้งฝั่งมีนฝั่งปิงเนาะผมคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่
เออ
วิธีการทำงานของนักแสดงมันก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ช่องทางแพลตฟอร์มหรือแม้กระทั่งแบบตัวโปรเจกต์งานต่างๆมันก็หลากหลายมากขึ้น
เออ
ก็ผมคิดว่ามีการปรับเปลี่ยนกันเยอะหลายฝั่งครับก็ เชื่อว่าทุกคนก็มีความมั่นใจแล้วก็มีมุมมองของตัวเองแล้วกันแต่ส่วนตัวของมีนเองก็อยากลองสู้กับงานละครช่องสามอยู่ อยากแบบเฮ้ยพระเอกช่องสามเป็นไงนะอยากลองดูสักหน่อย อะไรแบบนี้ครับผม
เออ อ่ะก็ติดตามกันเนาะสำหรับผลงานของมีนนี้เนาะ
ครับผมปีนี้จริงๆมีอยู่2เรื่องครับมีปีนี้1เรื่องแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีปีหน้าอีก1เรื่องครับทางช่อง3ที่ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับขอบคุณมีนครั
ครับขอบคุณครับ
บถ่ายรูปอินเสิร์ตนะครับ